สนับสนุนโดยสบู่เยื่อไผ่ชิงหลิง มี2สูตร สูตรล้างหน้ากับสูตรถูตัว 085-647-1234 ส่งฮอดบ้าน
อยู่บ่อยู่บ่
โอ้โหโอ้โห
โอ้โอ้โอ้จับไปเลยจับไปเลย
เฮ็ดหยังพ่อใหญ่ดิดห่วย
มือข่อย ล้อมคอกไก่นี่ หมาเขาไปกินข้าวไก่ เบิดก่อนไก่สุมือเจ้าไปไหนมากไหนเลย
โอ้ยข่อยมาแต่ประชุมธนาคารขยะ
โอ้ยมันหูจักดอกธนาคารขยะ หูธนาคารออมสินนี่ละ จับบอกว่าจับ
โอ้ยพ่อใหญ่นี่แหม
โอ้มันเป็นไงธนาคารขยะเลยเนี่ย
โอ้ยเฒ่าห่าเอ้ย บ่รู้เลยกันบ่นี่
บ่จนตกใจ
นี่ละเวลาพยาบาลประกาศกับ ฟังได้ไหม
ฟังอยู่
ประชุมของมึงไหมไปจับดูก่อนพุ่น
ฟังอยู่
ธนาคารขยะ มันเป็นโครงการของรัฐบาล ให้เฮานี่ให้นำขยะมา แยกขยะออกจากกัน ระหว่างขยะเปียก ขยะแห้ง แยกออกจากกัน มันก็มีขวดน้ำมันบ่
ไปขายใส่ไปเนี่ย
ก็ไปขายธนาคารบ้านเนาะ
ขายแล้วได้เลยปะ
บ่ละ
โอ้ย สิไปขายยังสิขายแล้วบ่ได้เงิน
โอ้หาพี่ปอบเลยเนาะ มันเป็นเงินออมของเฮา ออมไว้นำเจ้าตายอ่ะเนี่ย แล้วก็เอามาใส่
ตายเขาได้
สะสมไว้ คือยังเงินทรัพย์ภารกิจนี่แหม
โอ้เดี๋ยว เดี๋ยวไปก่อน
ต่อไปเปียว้
โอ
ข้านั่งขึ้นมานี่ เต่าหาเอ้ยเห็นหุงบ่เนาะ
ตีโป้มือข่อยเลยเห็นบ่
แม่นละบ่หัน
ว้าแน่แล้วเนาะ ตาข่อยละดีก็ได้
เอา ตอกอีก
โอ้
มันอยู่บ่ล่ะพ่อใหญ่ดิด
โอ้เสียตาข่อยรถนะตาแหลมซ้ำเยี่ยวเจ้าข่อย คมเพราะปันมีดโกนหมดเลย
เดี๋ยว ประตูจะได้ป่ะนี่ ประตูจะได้ป่ะนี่
ประตูจังซี่แล้ว
เอา เจ้ามาตามประตูจังได๋เจ้าตอกประตูไหนเดี๋ยวนี้
เอา
ตอกตามเจ้าของนี่
มันคือเปิดมาได้สะ
โอ้ยเต่าห่าเอ้ย ไปซื้อมากินเนี่ยบีไอสตาร์น่ะ ของบุญมาพัดดวงหั่นน่ะ
บ่
เออ เฮ็ดได้บัดนี้เฮ็ดได้บัดนี้เจ้าบัดนี้ อ่อนออกไหม
ถอด
เจ้าสิออกจากไหนบัดนี้
เอา มันบ่อยู่ตัวนี้
บ่แม่นบ่อยู่ประตูเจ้านี่ไม่ออกแบบใดนี่ประตูเจ้านี่แหม
ห่วย
เอา
เจ้าคือบ่บอกข่อยซะ
โอ้ยตอกตะปูพูดนะตอกกับบ่ถึกอีกต่างหาก โอ้ยพ่อใหญ่เดียด โอ้ยพ่อใหญ่แขววองเอ้ย เบิ่ง นี่ นี่ นั่น
เอา
โอ้ยเขาก็ตอกให้พี่ตันตัวพี่น้องเอ้ยพี่มองตอกกันพี่ทางพี่ มองนี่มันตอกตันเจ้าของ พี่แหม่มองตอกพี่แหม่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  มาตอกพี่มาตอกพี่มาตอกพี่ ตอกแขววัง เฮ้ย
ว่า ข่อยแล้วว่าข่อยแล้วว่าข่อยแม่นพอแห้งเลย
นั่นละมังตอก ตอกบ่นี่
โอ้